สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์เจษสวัสดีครับผม
ครับครับ ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Daily Topics นะครับ อยู่กับผมจอแล้วก็ปาล์มนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับผมคุณจรคุณปาล์มครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ ทั้งสองท่านสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับ
ไม่ได้เจออาจารย์มา ผมว่าน่าจะเป็นปีแล้วป่ะเนี่ยเออ
อา
คราวที่แล้วผมเจออาจารย์ตั้งแต่ตอนไทย
ครับผม
พี บี เอส นู่นเลยเออ
ครับผม
โอ้
นะครับ นะฮะอ่ะ
ครับครับ
ช่วงนี้อาจารย์ก็ต้องเดินสายสัมภาษณ์เยอะหน่อยนะครับ
ใช่
นะ เห็น เห็นวันก่อนก็ยังสัมภาษณ์กับคุณดนัยอยู่เลย
<laughs> ครับ
ครับ
เออ นะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับ
อาจารย์ครับ เอ่อ ต้องถามอาจารย์ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ เอ่อ เขาว่ามีเอกสารหลุดกันออกมา
ครับ
ครับ
<laughs> นะฮะ แล้วก็มันก็มี เอ่อ มันมีเขาเรียกกระแสในสังคมด้วยแหละ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
คิดว่าลองถามอาจารย์เจตดูดีกว่าว่าอาจารย์มีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
คือคือผม
ครับ
ผมคิดว่าอาจารย์น่า น่าจะพอได้ ได้ทราบเรื่องของข่าวว่ามีเอกสารหลุดมาคำชี้แจง
ครับ
ครับ
จากทางอาจารย์เอ่ออาจารย์มีชัย
ครับ ครับ
ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์พอจะทราบอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เออนะฮะ
ทราบครับ แต่ว่าคือ
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเอกสารจริงหรือว่าเอกสารเท็จยังไง
อ่าใช่ใช่ คือเรื่องนี้เราก็ยัง
นะครับ
เราก็ยังดูกันอยู่
ครับ
เอา เอ่อ เอา เอา
ใช่
เอาเป็นว่าเราคุยกันในแง่ของว่ายังอยู่ในขั้นตอนการสันนิษฐานกันอยู่เนาะ
อะฮะ
เออนะครับ
ครับครับครับได้
งั้นผม ผมถามอาจารย์นิดนึงครับ คือ คือ เอ่อ ในมุมมองของอาจารย์ครับ คืออาจารย์มีชัยเนี่ยบอกว่าการบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย เนี่ยมันยังไม่ได้รับการรับรอง แต่ว่าคือมันมีข่าวออกมาอีก
ครับ
ก็คือมีเอกสารออกมาอีก
ครับ
บอกว่า เฮ้ยมีเอกสารการประชุมที่ห้า
ครับ
ที่ ห้าร้อยหนึ่ง ออกมา บอกว่ารับรองการประชุมครั้งที่
ครับ
สี่เก้าเจ็ด ถึง ห้าร้อย แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เอ่อ แบบนี้เนี่ย เรา เอ่อ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเป็นเอกสารจริงแล้วกัน สมมุติแบบเป็นสันนิษฐานนะ คือ
ครับ
บันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย เนี่ย มันจะมีผลกับการรับรองนี้ไหมครับ
อย่างนี้ครับ คือ เอ่อ เวลาที่รับรองรายงานการประชุมเนี่ยนะครับ คือเนื่องจากว่าในการรับรองรายงานการประชุมเนี่ย เวลาที่รับรองไปแล้วนะครับ มันยังมีกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่ง
ครับ
คือกระบวนการในการตรวจสอบในบรรดาสิ่งทั้งหลายที่รับรองไป
อืม
นะครับเพราะว่าทีมที่เป็นทีมตรวจสอบเนี่ย
ครับ
ก็คือต้องพูดคุยกัน
ครับ
นะครับ ว่าเออท่านพอมีเวลาไหม
ครับ
ถ้าท่านพอมีเวลาเนี่ยแบ่งๆกันไป คนละสักสิบประชุม ยี่สิบประชุมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ลองไปไล่ดู ซึ่งเวลาไปไล่ดูเนี่ย ถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรที่คิดว่าอาจจะยังเขียนไม่สมบูรณ์นะ หรือว่าอาจจะติดขัดเนี่ย อาจจะต้องเอาเทปมาฟัง หรือว่าอาจจะต้องให้ฝ่ายเลขาเนี่ยไปดำเนินการใหม่ เพราะฉะนั้นการรับรองรายงานประชุมอาจจะเกิดขึ้น
อืม
แต่มันเป็นการรับรองในสิ่งที่ได้มีการอภิปราย หรือได้มีการพูด หรือได้มีมติกันไปในคราวก่อน
อือฮึ
ครับ
ๆ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกต้องหมด
อืม
นะ เพราะว่าเวลาเรารับรองรายงานประชุมเนี่ย ลองนึกอย่างนี้นะครับ เวลามีการประชุมอะไรก็แล้วแต่ ประธานในที่ประชุมก็มักจะบอกว่า เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าท่านมีอะไรที่จะต้องแก้ไขอีก
อืม
ขอให้ส่งไปที่ฝ่ายเลขาแล้วเมื่อฝ่ายเลขาดำเนินการแล้วเสร็จฝ่ายเลขาก็ให้มาแจ้งอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ครับที่ว่ามันจะมีกรณีที่เอ่อมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์
ครับ
นะครับ
อืม
อันที่สองก็คือว่ามันเป็นไปได้อยู่ที่ว่าแม้กระทั่งว่าจะเช็คยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ขี่ลอดตาช้างหางลอดตาเลน
อืม
อาจจะเป็นไปได้นะที่
โอ้โฮอืมอืม
มันมีกรณีที่มันอาจจะมีถ้อยคำผิดเพี้ยนหรืออะไรพวกนี้นะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับอีกอย่างนึงคือว่าไม่ใช่มติจดเป็นมติเป็นมติไม่ได้จดเป็นมตินะครับอันนี้ลอดหูลอดตามาจะพอมีบ้างแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องเคลียร์สิ่งเหล่านี้
อืม อืม
นะครับว่าเออทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ครับ
อืมคือ
การประชุมหลายๆร้อยครั้งเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นได้การประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมีหลุดรอดอยู่เสมอซึ่งอันเนี้ย
อืม อืม
ไม่ได้จะแก้ตัวอะไรแต่ต้องระวัง
ครับผม
อันนี้จริงเพราะอะไรครับเพราะถ้ามันไม่มีประเด็นอะไรนะครับเรื่องนี้มันก็จะกลายเป็นการประชุมหนึ่งครั้ง
อืม
ครับ
แล้วมันก็ผ่านไปของมันถูกไหมครับ
อืมอืม
แต่ถ้ามันมีประเด็นแบบนี้ปั๊บแล้วมันกลายเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญของบ้านเมืองเลย
ครับ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นอย่างนี้แหละตกลงท่านมีมติหรือท่านอภิปราย
อืมอืม
ตกลงที่จดบันทึกกันไว้ตรวจสอบดีหรือยัง
อืมอืม
ถ้าไปเอาเทปมาถอดมันจะเป็นเช่นเดียวกันหรือไม่
อืม
ทีมที่เป็นทีมในการอ่านเนี่ย
อืม
ปล่อยหลุดรอดออกมาโดยที่ไม่ได้พิจารณาให้ดีหรือไม่มันจะมีประเด็นปัญหาหมดเลย
อืมอืม
นะครับแล้วมันจะเกิดการโทษกันไปโทษกันมาได้ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยดีหรอก
อืมใช่
นะครับมัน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 จะทำให้เกิดความคลางแคลงทั้งในหมู่ผู้ทำงานด้วยกัน
ครับ
และในบรรดาสาธารณชนทั้งหลายเพราะฉะนั้น
ๆอืม
อันนี้ถ้าถามผมเนี่ยนะครับ ในฐานะที่อยู่ภายใต้กลไกนี้นะครับคือคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในฐานะเป็นที่ปรึกษาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ในกลไกอื่นๆด้วยเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่มันอาจจะยังมีความไม่สมบูรณ์อยู่อันนี้ก็ต้อง
อืม
ก็
ก็คือหมายว่าก็คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่าอาจอาจมีเกิดขึ้นได้
ก็ ต้องยอมรับความเป็นจริงนะใช่ต้องยอมรับความเป็นจริงมันอาจมีเกิดขึ้นได้ที่ยังไม่สมบูรณ์ใช่นะครับ
อืม งั้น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 ถามต่อนิดหนึ่งครับงั้นงั้นด้วยด้วยความที่เหมือนการประชุมครั้งเนี้ยไอ้ครั้งที่ห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับครับครับ
คือมันก็มันก็ผ่านมานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
เออมันผ่านมานานแล้วคือแปลว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดมันไม่เกิดเรื่องอะไรก็จะไม่ได้มีการกลับไปตรวจสอบตรวจทานกันใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับในในเอ่ออันนี้ถามเพราะเราผมผมไม่รู้ว่าเทคเทคเทคนิคมันเป็นยังไง
เออ อันนั้นเป็นไปได้อันนั้นเป็นไปได้ถ้าพูดถ้าพูดกันตรงๆอันนั้นถ้าพูดกันตรงๆเป็นไปได้ครับ
เออ อืม
ในการประชุมทั้งหลายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ได้นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมีอีกสองส่วนที่ใช้ในการตรวจสอบ
ครับ
นะครับหนึ่งคือไอ้บันทึก
อืม
มีบันทึกเป็น บันทึกเสียง
อืมอาครับผม
นะครับแต่ว่าเนี้ยมันจะไม่ได้เปิดเผย
ครับๆ
นะครับ
ครับ
สองก็คือว่าชาวเลขครับ
อืม
ชาวเลขเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจดละเอียดมาก
ก็คือก็คือเป็น trans เอ่อ trans transcript ใช่ไหมครับ
transcript ใช่ transcription เนี่ยนะครับ
อาครับผมอืม อืม
เออถ้าใครเคยได้ฟังหรือว่าใครเคยได้ดูนะครับ ถ้าฟังไอตัวที่เป็นเทปเนี่ยมันจะมีเสียงหมด
อืม
เออท่านประธานครับผมผมผมก็เอออย่างเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยด้วย
อาๆๆๆ
ครับ อา ๆ ๆครับผม
ชาวเลขเขาจะจดได้ดีมากนะครับ
ครับๆๆๆ <chuckles> คือละเอียดมาก
ครับ
<chuckles> แม้ <chuckles> คือแม้กระทั่งการออกเสียง <chuckles> เออๆครับ
ใช่ถ้าท่านอ่านชาวเลขออกนี่นะ ถูกต้อง ถ้าท่านอ่านชาวเลขออกนะท่านเคยดูภาพยนตร์อย่างนี้ไหม
ครับ
ภาพยนตร์ที่เวลาเขาแปล จากฝรั่งเป็นฝรั่ง
อาครับผม
ครับ
อะฮะ
แล้วตัวละครถอนหายใจเขาจะวงเล็บไว้ว่าถอนหายใจ
อาๆ
อา ครับ
ๆ ๆ ๆ ครับ
นะ
อา
สูดลมหายใจเข้าลึกๆเขาก็จะเขียนว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆหน่อยไหม
<chuckles>
ครับ
อ๋อ คือแบบเหมือนอธิบายกิริยาตอนนั้นเลยเออ
เออชาวเลขจะเป็นแบบนั้น ถูกต้องอธิบายไปเพราะฉะนั้นถ้าเอาจะเอาละเอียดจริงๆเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นที่เปิดเผยนะชาวเลขเนี่ย
ครับ ครับ
หายหายอย่างที่ผมบอกถอนหายใจหายใจลึกอะไรมีหมดอะ
ครับ ๆ ๆ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแบบขั้นนั้นจริงสมมุตินะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกเอามาฟังดิ
อืม อืม
คลานแคลนห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งเนี่ย
อืม
เอาเทปส่งมาเอาชวเลขส่งมาเป็นไปได้ครับแต่ว่าท่านอาจจะไม่เปิดเผย
อืม อืม อืม
แต่ชวเลขนี่ก็ต้องส่งคนไปอ่านให้นะครับ
อา
ครับ
เพราะชวเลขมันไม่ใช่เป็นภาษาบ้านๆอย่างเราทำเราใช้กันนะ
ครับผม
ครับ
<chuckles> ครับผม
ชวเลขเป็นภาษาเฉพาะครับ
เออ เออ แล้วแล้ว
ครับ
เอ่อ เออ งั้นอันนี้ผมถามด้วยได้ไหมครับว่า แล้ว แล้วไอ้ในการประชุมไอ้ ห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่ง เนี่ย
อืม
อาจารย์เจษฎ์อยู่ในนั้นด้วยไหมครับ?
คือผมเนี่ยจำไม่ได้จริงๆห้าร้อยเนี่ยจำไม่ได้จริงๆนะครับ
เออ ครับเพราะว่ามันประชุมกันเยอะใช่ไหมครับ <chuckles> เออ
ห้าร้อยหนึ่ง นะห้าร้อยหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้แต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่ในตอนท้ายๆ
อืม
คือหลังจากที่จบกฎหมายลูกหมดแล้ว
อืม
เนื่องจากว่าตอนที่กฎหมายลูกเนี่ยผมก็จะถูกส่งไปเป็นกรรมาธิการในหลายฉบับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกรรมการเท่ากับทุกๆท่านที่อยู่ในกรรมในในกรรมาธิการนั้นเลย
ครับ
ครับ
นะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาเหมือนอยู่ในร่าง
อืม ๆ
มันก็จะทำงานแบบเยอะเพราะว่ามันมีหลายฉบับสิบฉบับเราไม่ได้เป็นกรรมาธิการหมดทุกทุกฉบับนะ
ครับ
แต่ต้องไปอภิปรายกับเขาต้องไปชี้แจงต้องไปแล้วสุดท้ายเข้าไปสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
อืม
ครับ
นะ
อืมอือฮึ
พอหมดงานพวกนั้นแล้วเนี่ยที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นการเคลียร์
อืม
สิ่งที่อาจจะยังคงค้างค้างอยู่
ครับ
อือฮึ
นะครับบางทีก็เป็นการสนทนาธรรมเพื่อทำความเข้าใจครับ
ครับๆ
ว่าสิ่งที่เขียนเขียนกันไปเนี่ยเป็นยังไงบางทีเราก็ไปทำงานอื่นบ้างอันนี้ต้องยอมรับนะฮะอาจ
ครับ
อืมๆๆครับ
จะไม่ได้เข้าบ้างครับ
ๆ เออ นะฮะ อาจารย์ครับ แล้วแบบนี้เนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าของฝั่ง เอ่อ ที่ ที่เอกสารที่บอกว่าหลุดออกมาเป็นของคุณมีชัยเนี่ย แบบนี้มันน่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับทางคุณประยุทธ์มากกว่าครับ <laughs> อันนี้จากมุมมองของ
คือคือเรียนอย่างนี้ครับ
ของของอาจารย์ เออ
ถ้า พิจารณาตัวเอกสารและโดยตัวเนื้อหานะครับ มันก็ไม่เป็นบวกเป็นลบที่มันหลุดออกมา
อืมอือฮึ
นะครับก็เรียนอย่างนี้ ว่าเอาละที่ว่ากันไปครั้งที่ห้าร้อยครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยศาลท่านเอามาพิจารณาแน่แหละ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถามว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ตรงไหนมันเป็นน้ำหนักของการอภิปรายแม้จะเป็นประธานเป็นรองประธานก็ตามมันก็คือการอภิปราย
อืม อืม อืมอืม
ครับ
ไม่มีมติ
อืมอือฮึ
นะครับมีการเขียนจุดมุ่งหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นน้ำหนักก็คือจุดมุ่งหมาย
อืม
ท้ายที่สุดเนี่ยพอให้ทำเอกสาร ประธานคงจะได้ไปประมวลว่าในบรรดาสิ่งที่พูดกันและเป็นเจตนาของผู้ร่างที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยหกสิบสี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
มันคืออะไรและท่านเขียนส่งมาอันนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าไอ้ที่พูดพูดกัน
ครับ
อืม
ที่มันไม่ได้เป็นมติ
ครับผม
ที่ไม่ได้เขียนในจุดมุ่งหมาย
อืม
แต่ท้ายที่สุดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านฟังว่าเอ๊ะไอตอนคุยกันตอนนู้น
ครับ
มันน่าจะมีอะไรที่มันมากไปกว่าที่เขียนส่งมาไหม
อืมอือฮึ
ครับ
แม้ว่าที่คุยคุยกันเนี่ย มันจะไม่ได้มีน้ำหนักอะไร
ครับ
อืม
แต่ว่าเอ๊ะท่านคุยตอนที่ท่านเขียน พอมาถึงปั๊บ มาเขียนต่อมาหลังจากที่คุยกันมาตั้งนานเนี่ย ไอ้ที่เขียนต่อมานี่มันน่าจะ ถนัดถนีมันน่าจะรับฟังได้มากกว่าไหม
อืม
ก็เป็นไปได้แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านถูกไหมครับ
อืมอืม
การหลุดออกมามันอาจจะทำให้มันเกิดภาวะการในสังคม
อืม
ที่เป็นแรงกดดัน
ครับ
ครับ
ที่เป็นความคลางแคลง
อือฮึ
ที่เป็นชนวนว่าเฮ้ยตกลงแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีคนกำหนดหรือเปล่าว่าให้พิจารณาอย่างนี้อย่างนั้นกันเนี่ยเห็นไหมเอกสารนี่บอกมาอาจจะเป็นเรื่องเหล่านั้น
อืม ครับครับ อืมอืม
แต่ถ้าเป็นโดยตัวเนื้อหาเนี่ยไม่มีผล
อืม
มีผลเท่าเดิม
ครับผมอืม
ครับ
นะครับก็คือผลก็คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นเอกสารจริง ผลก็คือว่าสิ่งที่ประธานชัยส่งไปคือปีหกสิบ
อืม
ครับ
ผลก็มีเท่านั้นศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าเป็นยังไงก็ตามศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดี
คือคุณคุณมีชัยเนี่ยบอกว่าเหมือนการประชุมก็คือมันสิ้นสุดที่ที่เอ่อครั้งที่ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
เออแต่เห็นเมื่อเมื่อสัก
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเพราะอย่างนี้ คือแต่ละคราวเวลาประชุมแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีการตามมารับรองรายงานการประชุม
อืม
ครับ
แต่อาจจะไม่ใช่ครั้งต่อครั้งครับยกตัวอย่างสมมุตินะครับครั้งที่สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สี่ร้อยแปดสิบสามไปจนถึงสี่ร้อยแปดสิบห้าเนี่ย
อือฮึ
อาจจะมารับรองในคราวสี่ร้อยแปดสิบหก
อืม
นะครับเพราะว่า มันอาจจะมีเรื่องให้ตรวจสอบ
อืม
ครับ
นะครับและมันอาจจะมีเรื่องที่สืบเนื่องต่อกันมาอยู่ก็เลยยังไม่ได้รับรอง นะครับก็ตามไปรับรองแต่ทั้งหมดทุกครั้งเนี่ย
อืม
จะมีการรับรอง รายงานการประชุมแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นในภายหลัง
อืม
นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมีครั้งหลังสุดครับ ซึ่งจะเป็นการรับรองในทั้งหมดที่ผ่านมา
อือฮึ
แล้วก็จะไม่มีการประชุมอีกแล้ว
คือคือหมายความว่าเอ่อครั้งที่ห้าร้อยที่คุณมีชัยบอกว่าอันเนี้ยเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายเนี่ยคือในเรื่องของเนื้อหาคือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไอ้ห้าเอ่อครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยคืออาจารย์มองว่าเออจริงๆมันเป็นการเหมือนมาแบบมา
เป็นการรับรองครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นไม่ได้อาจจะเป็นเพียงการรับรองห้าร้อยนะ
การการมารับรองอะไรแบบนี้ อะฮะ
อาจจะรับรองห้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบแปดด้วยก็ได้อันนี้ผมไม่เห็นเอกสารแต่ว่าอันนี้เอาจากที่เราทำงานมาที่ปฏิบัติมานะครับมัน
อะฮะ เออ
ครับ
ครับผม
มันเป็นอย่างนั้นได้ครับ
อาโอเคแต่ว่าแต่ว่าเพราะฉะนั้นคือคือเอ่ออย่างที่เราคุยกันก็คือมันก็มีการประชุมครั้งต่อจากห้าร้อยแหละถ้าเกิดว่าเอ่อเราเราเราไปดูกันอา
อันนี้เป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้เพราะว่าอย่างนี้ครั้งที่ห้าร้อยมันดูเสมือนหนึ่งว่ามันเป็นการประชุมทั่วไป
อา เออครับ
เพราะฉะนั้นมันคงจะต้องมีการรับรองรายงานการประชุมอะไร
อืมอือฮึ
นะครับแต่ก็อย่างที่เรียนครับรับรองรายงานการประชุมมันก็อาจจะยังมีผิดหลงอยู่มันมันอาจจะไม่ได้แปลว่า
อืม
มันมันสมบูรณ์หมดนะครับ
อืมอืมอืมครับผมอาอาจารย์ครับคือผมผมทราบว่าอาจารย์อาจารย์มีมีคิวค่อนข้างเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ครับครับ
ต้องมีคิวต่อนะครับผมขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
ครับ ครับผม
นะฮะเอ่อแล้วถ้าเกิดว่า อันนี้ถามแบบถามแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเอ่อ
ถามแบบชวนคุยครับ
ถามแบบชวนคุยครับ
<chuckles>
<laughs> ได้ได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดอาจารย์เป็นเป็นเอ่ออยู่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์จะตัดสินว่าแปดปีเริ่มตรงไหนฮะ
ถ้าผมเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับผมก็ตัดสินแบบที่ผมได้พูดมาตลอดก็คือผมก็นับปีห้าเจ็ด
ครับ นับปีห้าเจ็ด
ครับ
ครับผมอืม
นะครับคือผมผมเป็นผมหรือผมเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผมก็คงบอกว่ามันเริ่มปีห้าเจ็ดโดยเหตุผลก็อย่างที่ได้พูดไปในหลายๆสื่อแล้วนะครับ
อืม ครับผมอืม
ว่าข้อมาตราสองร้อยหกสิบสี่บอกว่าคณะรัฐมนตรีที่เป็นมาก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้
อืม
นะครับเป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนี้
อืม
ก็สำหรับผมไอ้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนี้ก็คือทุกบทบัญญัติตั้งแต่มาตราหนึ่งถึงสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
ครับ
นะและในเมื่อท่านไปลากเอาคณะรัฐมนตรีที่เป็นมาก่อนซึ่งมันประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่น
อือฮึ ครับ
ครับ
เข้ามาก็เท่ากับว่ามันนับต่อผมก็นับง่ายๆอย่างนี้
อืม
แปลว่าสำหรับอาจารย์เนี่ย
อืม
อาจารย์ยึดตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เป็นหลักใช่ไหมครับ?
อย่างนี้ครับคือมันต้องอ่านบทบัญญัติ
ครับ
แล้วไปตามหาเจตนารมณ์
ครับ
อืม
เจตนารมณ์สำหรับผมนี่มันอยู่ในความมุ่งหมายที่เขียนว่าไม่ต้องการให้ผูกขาดอำนาจ
อาครับผม
อืม
นั่นแหละมันก็เลยเชื่อมกันว่าบทบัญญัติมันก็ค่อนข้างจะชัดอยู่แล้ว
อืมคือคือถ้า
ครับ
จุดมุ่งหมายยิ่ง
เกิดอย่างงั้นก็เคลียร์
หาให้ชัดเข้าไปอีก
อืม
อืม อือฮึ
ครับ
ครับผมโอ้
อา
นะครับ โอ้โฮ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ แหม ต้องขออภัยครับ แบบ
ครับผม
แบบว่ายิงรัว ๆ ภายใน สิบ นาที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเข้าใจเข้าใจว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยก็อยากจะทราบนะครับทั้งสองท่านก็คงอยากรู้ครับ
อยากรู้ครับอยากรู้ครับแล้วก็อยากฟังความเห็นด้วยครับ เออ นะฮะ โอ้โฮ แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยแสดงความเห็นกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ได้ครับยินดี
นะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับผมรอเดี๋ยววันพรุ่งนี้ท่านวันพรุ่งนี้ท่านประชุมกันก็รอฟังกันนะครับ
ครับผมได้เลยครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ